กลับมาอีกครั้งกับเกม Free Fire โดยในวันนี้มาพร้อมกับลูกชายและเพื่อนๆ เพื่อดันแรงเก็บแต้มกัน ผลจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลย ก่อนที่จะไปชมคลิป ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราพ่อลูกสองคนด้วยนะครับ
ได้ยินเสียงพ่อผมไหมบอกด้วยนะครับ
พี่หมูได้ยินเปล่า
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวปิดไมค์ไงไม่งั้นเดี๋ยวมันกล้อง วันนี้ลูกจะแบกอีกหรือเปล่าครับ <laughs> วันนี้เรามาพร้อมกับซันต้าครับ ซันต้าระเบิดขวด
ซันต้าระเบิด
ลงไหนดี
โยนมานี่โยนมาโยนมาเดี๋ยวพาลงเอง
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
จูนไม่เอาเพมันนี่เลย
นู่นลงนู่น
จูลงไหมจูลงไหมจูลงไหม
เราจะบอกว่าเราอัดคลิปอยู่
เอาเหรอ
เอาไป
อันนี้เราจะ
ขอดูดาวนะครับ
วิธีอะไรน่าลุ้นกว่าหรือเปล่า ดูดาวไม่น่าจะถึง
หอดูดาวคน
เฮ้ยอู่เรือดีกว่า อุ้ย คือไว้แท้ นั่นแหละ
อุ้ยจูน มาเป็นตี้เลย
สองตี้สามตี้เลย
ตี้เลยนะไม่ใช่ตี้
นี่มาดีดตรงนี้ดีดตรงนี้หนีดีดตรงนี้หนี
ที่เปิดแมปที่เอาเปิดแมปมาเนี่ยมันตามหน้าข้างหลัง
นี่เข้าบ้าน L ตรงนี้เข้าบ้าน L ตรงนี้ก่อน
จูน
เข้าบ้าน L แล้วก็ดีด
ดีไปไหน
เดี๋ยวไม่รู้เลยเก็บปืนก่อนเก็บปืนก่อน
บนบ้านเพื่อนผมเก็บหมดแล้ว หมูได้
เจอโขบสอง มันมาขีดตี้เลยอยากรู้จริง
เดี๋ยวดีดหนีไป ไหนดี
ไม่รู้ดิ
ๆเขาว่า
ไปวิไลนะไปวิไลนะ
ไม่ต่ำกว่าสองไม่ผิด เพราะว่าไม่ต่ำกว่าห้า ที่สอง
พ่อเราโดดไปแล้วตั้ง
เอ้า เดี๋ยวดีดไปไหนอ่ะ
ไปวิไล
โอ้โหดีดเลยต่ำกว่านี้อีกนิดนึงก็ได้นะ
อะไรเจอคน เปิดเลยไหม
อย่าพึ่งดิหนีดิ มีปืนปะล่ะ
มีแอค แต่มันไม่มีในบ้านมันไม่มี
โอ้ยมันยิงป้ามันยิงป้าเอาต่ำกว่านั้นเอาต่ำกว่านั้นถ้าใครตามมา หรือก็เอ็นไปทางซ้ายนิดนึง
คนนี้มีตัว
โอ้ยเขาไม่เห็นว่ะ
ใช่พี่หมูผมเห็นแล้ว ตรงนั้นแหละ
นี่บ้านนี้ตัวบ้านที่เราเนี่ย ขับหลังหันมาได้ปะ
ตัวเสื้อส้มเหรอพี่
ใช่ใช่พี่อยู่ตัวเดียวเนี่ย มันยังไม่ได้ของเลยอ่ะ
ใช่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดน โอ้มันอุตส่าห์ยิงเพื่อนมันล้มตัวหนึ่ง
ไปตรงบ้านหลังนั้นอ่ะ
ข้างหลังจูนจูนจูนตรงนั้นจูนตรงนั้นตรงตุ๊กตุ๊กตรงตุ๊ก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 เห็นปะ
พี่มันอยู่บ้านมันอยู่บ้าน
มันอยู่บ้านใหญ่
ใช่ใช่พี่เห็นแล้ว
จูนสองตัวเลย
ทำไมเราเห็นแค่ตัวเดียวนะ
จุนขึ้นบ้านยังไงจุนวิ่งขึ้นบ้านฟ้าไปก่อน ขึ้นบ้านฟ้าไปก่อนมันมีเป็นตี้
อยู่มันใส่ชุดสีน้ำเงิน
ก็นี่ไงเราใส่ชุดสีน้ำเงิน
โอ้ยมันใส่น้ำเงินให้พี่ใส่น้ำเงินออก
ของเราน้ำเงินของเราน้ำเงิน
พี่หมูมันมีตี้นะระวังนะ
แต่มันเข้มกว่าแค่แหละ
มันมีเข้มกว่าน้ำเงินของเราแล้ว
นั่นไง มันกระโดดไปนู่นละ
อ่ะเราจริงๆนะสีมันออกม่วงๆเลย
เอาน้องจูนไปไหนอ่ะ
เอาพี่
แล้วจูนี้แล้ว
ไปพี่มันอยู่
วิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาทำไมโคโน่กลางไม่ดิ เข้าบ้านทำไมเข้าบ้านก็ขับตุ๊กๆหนีไป
นี่นี่นี่
ขึ้นบ้าน
ไม่มียาเลย
เดี๋ยวรอมันออกมาก่อน
ระวังหัวระวังหัว มีกับระเบิดนะ
จูนจูนจูนเขาว่ามันมาหาจูนว่ะเขาว่านะ
พี่หมูต้องขับรถซิ่งหนีแล้วแหละ แต่ว่าตุ๊กๆมันวิ่งโคตรช้าเลย วิ่งหนีลงเขื่อนอ่ะ
วงยังไม่บีบเลยอ่ะ
ขอบด้านล่างขอบด้านล่างไปเรื่อยๆมันมีตัวชุบอยู่นู่นด้วย เออ
จูนจูน
ต้องมาลงเขื่อนแหละ
จูนเขาว่าคนอยู่
เอาพี่หมูอยู่ไหนแล้วน่ะ
พี่หมูวิ่งมาเขื่อน
นู่นมีคนยิงอยู่ที่สะพาน
มีคนฟาร์มของไปแล้วนะครับ
มันฟาวแล้วมันก็หนีไปแล้วรีบเก็บยาเก็บอะไรไป ระวังมันดัก ข้างล่างอ่ะ ข้างล่างไปเก็บยังพี่หมูพาจุนลงไปแอบข้างล่างหน่อย
ข้างล่างมีเหรียญอยู่แป๊บนึงนะ
เออ นั่นแหละเหรียญกับปืนน่ะข้างล่างน่าจะมีจุนซ้ายมือมีปืนจุน นั่นน่ะปืน
แสดงว่ามีคนเก็บ
ของเหรียญอ่ะ
ไปแคมป์รอตรงที่เคยลงอยู่ก่อน
มีกี่เหรียญ
รูดเบียร์อร่อย
เอาขึ้นไปเลยเหรอ รอมันซาซาก็ดีโหเหลือตั้ง40คนเลยเมื่อกี้35เหลือ40
รูดเบียร์มาแล้วกูเบียร์
พี่หมูพี่หมูยาแบ่ง
ข้างล่างนี่เออฝั่งเนี้ย
จูนมีกี่เหรียญ
ผมมีสอง
ฮะ
ผมมีสอง
มีสองเหรียญครับสองเหรียญ
น้องจูนวิ่งไปชุบได้ไหมเดี๋ยวพี่แพรลงนี้
เอาผมมีสองเหรียญ
สองเหรียญที่ผมยังไม่พอ
พี่แพรเขามีเหรียญ
ของพี่มีสองเหรียญไปชุบมาสักคนหนึ่งก่อน
จุนมีไอวอลยัง พี่นั่งลงก่อนพี่หมูนั่งลงก่อน บ้าน
ไหนน้องจูนอยู่ไหนอะ
บ้านตรงใกล้วงชุบอะ
ผมกำลังวิ่งไปหาพี่หมู
ไม่บ้านตรงฝั่งใกล้ๆที่ชุบอะ
จูนจูนจูน
เอ้า
จุนมียาป่ะเนี่ย
ไม่มีเลย พี่ไปเถอะผมไม่มียาเลย
ยาเลยพี่ ไม่มียา
เดี๋ยวเนี่ยไปชุบตรงนี้ดิ
โอ้โหป๊าป๊าครูมาแล้วอ่ะ ไม่อยากเล่น
นี่จุนจิ้มไปตรงนี้ให้หน่อยเนี่ยไปจิ้มวงเนี่ย อยู่วงข้างนอกเห็นไหมตรงไม่ใช่ตรงนี้ ไม่ใช่ดิ นี่ ตรงลงเขาจากลงสีอ่ะ
ลงเขาจากลงสี
เอาพี่หมูมาแล้วอ่ะ
เพื่อนผม
บอกว่าชุบพ่อผมก่อนเลยค่ะพี่ จุนจุนจุนชุบพ่อจุนก่อนเลย
ผมไปลงไหนดีวะ ไปลงสีได้ไหมเนี่ย โอ้ยตรงนั้นน่ะตรงนั้นมีคนชุบแล้วนะ
ยังอยู่ในวงนะ
จูนครูบอกว่าเจ มาขอเล่นด้วยได้ไหม
ทีมเต็มทีมเต็ม
ทัก Messenger มาเหรอ
ไม่ใช่ เออมันทักในแชทอะตอนนี้มา
มันมีคนมาขับรถมา ฟ้ามาปืนยายิงให้คุณหน่อยได้ไหม
เดี๋ยว พ่อจะเก็บตอนไหนวะ
ใครยิงวะ
ผม
พ่อยิงเลือด
ไหนพี่หมูอยู่ไหนเนี่ย
เสียงปืนยิงเลือดเหรอ
ปืนอันใหญ่
จุนหันซ้ายดิจุนหันซ้าย
เดี๋ยวอยู่นี่ก่อนจุนอย่าพึ่ง รอวงก่อนยาก็ไม่มีปืนก็ไม่มี
จุน จุนจุน
อะไรเหรอ
เขาว่านะ
อยู่ไหนกันอะ
เขาว่า
อยู่บ้านแอลพี่ มาไม่มาเดี๋ยว
จุน
ยังไงมันมี airdrop อะ
มันมี airdrop อะ
ดูคนเจ็บมา
จุน จุน
ตรงนั้นน่ะมันมี
ซุ่มอยู่บนสะพานเลยเชื่อเขา
คนไป
ขึ้นไปข้างบนสะพานสีเหลืองอะจุนเห็นปะเออแล้วจุนก็ไปดักน้ำเลย ดักสบายเขาเคยแล้ว
มันมีคนชุบอยู่ตรงนั้นนะไม่รู้มันชุบเสร็จมันไปยัง
ถ้าคนได้อยู่
เนี่ย วงเนี้ยมันมีคนชุบไปเมื่อตะกี้
แล้วพอแล้ว
โคโน่เห็นไหมนะโคโน่อยู่
โคโน่เห็นไหมมันก็มีโคโน่
เดี๋ยว
โคโน่โนหนึ่ง มาแบบหู
ใครยิงลูกซองนะ
ช่วยมันมีไอวอล
โหไอ้บอลโคตรเท่
เจ็บ
เจ็บ ดูมันเจ็บหนักมาก
ล้มยัง
ยัง
จุน
ป้ามองไม่เห็นนะป้าโคบให้ไม่ได้นะเนี่ย
มันจะชาร์จจุนปะ
มันจะชาร์จจุนปะจุนจุนจุนเขาว่ามันวิ่งชาร์จจุนว่ะเพราะว่า
จุนวิ่งถอยหลังกลับมาได้ปะล่ะ ไม่ก็อยู่ไอวอลตรงนี้ก่อน
วิ่งมาแล้ว
วิ่งมา
กำลังไปกำลังไป
สวย
หัวแตกแล้วพี่หัวแตกแล้วทำไมยังล้มอ่ะ
แตกแล้วพี่หัวแตกแล้วทำไมยังล้มนะ เดี๋ยวจูนมาทำอะไรอ่ะ
ปืนหมดมันมีปืนอะไรบ้างยิงมาเร็วยิงมาเร็วเดี๋ยวเพื่อนมันมา
เดี๋ยวจูนทำไมจูนไม่ใช้ดาบคาตานะสังหาร
มันมีปืนว่าเดี๋ยวจะไปเอาปืน
เขาว่าแล้วมัน
มีเยอะด้วย
ชาร์จเยอะด้วยเพราะว่า
เรามีโล่ตัว
จูนไม่เก็บ airdrop จูนไม่เก็บ airdrop
โอ้โห
เดี๋ยวจูนไม่เก็บ airdrop เหรอ
ไม่มีตัว
โอ๊ยเพื่อน
อุ้ยอุ้ยจูนจูน
จุนชุบก่อนชุบก่อนชุบก่อนถอยมาชุบหน่อยเร็ว
ไปนั่ง
โอ้ยมันอยู่บนสะพานอยู่บนสะพาน อยู่บนสะพานอีกตัวหลบหลบชุดหลบมันมีตัวบนสะพานหนีกลางโคโน่ หนีไปเลยหนีไปเลย
พาแลบโย
หนีไปเลยหนีไปเลย หนีไปไกลที่สุดเลยวิ่งซิกแซกวิ่งซิกแซก
จูนไปหาเหรียญเถอะเราชุบใครสักคนอ่ะ
จุนต้องดีด ดีดหนีแบบไปชุบนอกวงอ่ะ
จูน วิ่งเข้าวงเลยจูนวิ่งเข้าวงเลย
อาจจะต้อง
จูนต้องขับรถไปอ่ะรถถึงจะรอดไม่ขับรถอ่ะ
รถตุ๊กๆไม่น่าทัน ต้องไปเครื่องดีดจุน
โอ้โห
โอ้โดน
อาจจะดีดไปเนี่ยวงด้านหลังอ่ะ
สวยจุนดีดไปเลย
หันซ้ายนิดนึง
ดีดไปไหนสักที่ดีดเข้าวงดีดเข้าวงเลย
รีบดีด
โอ้เร็วๆมันตามมาเต็มแล้ว
มันตามเลย
ถึงไหมนะจะเจอตี้ตรงนี้เนี่ยวงมันอยู่ข้างในโอ้ยเอ้ยนั่นไงมันกำลังสู้กันอยู่นะเห็นไหมนะ
โอ้โหเหรียญเยอะมากนะตรงเนี้ยแล้วก็ จูนคนจูนคน ด้านซ้ายด้านซ้ายด้านซ้ายจูนด้านซ้าย เออในบ้านนั่นแหละเขาเห็นคนอยู่
โอ้ยเขายิงกันจูนเขายิงกันอยู่
เขายิงกันอยู่
ทำไมไปเลยจะเล่นอยู่
ข้างหน้าข้างหน้า หลัง
แล้วแต่
ป้าก่อนไหม ถามพี่หมู
ได้ชุบปลาก่อนมาก็ได้
เบอร์สี่ก่อนชุบเบอร์สี่ก่อน เบอร์เอ้ยหรือไม่ชุบพ่อจุนก็ได้ก็แล้วแต่จุน เบอร์สี่เขาจำชื่อไม่ได้
จุนอัดคลิปอยู่
เบอร์ จุนเบอร์
เกมเดียวเนี่ย
พี่หมูครับ เห็นป้าเห็นคาอยู่ป้าลงไปเอาคาช่วย ปิดไมค์แล้วบอกเดินไปหาแม่ก็ได้
จุนเล่นอยู่แป๊บเดียว
จูนไปดูศพ
จูนลงไปหาเหรียญจูนลงไปหาเหรียญ
โอ้ ต้องวิ่งแล้วแหละ วิ่งอย่างไวด้วย หมอกมันแรง
แรงแล้วนะ
งงเลย โอ้ เดี๋ยวพ่อจะทำอะไร ที่ดีเดี๋ยว แน่ใจนะ ทันไหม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 
นั่น
ทันไหม
วงมันแรง
ก็
เราไงจูนไม่ใช่แมว
ของจู
โอ้ลงมาไม่คุ้มเลย
พ่อจะเตะ มันไม่น่ามีบ้านไอ้ตรงนั้นเลย
ไม่ได้ไปเพิ่มกดปิดไปเพิ่มกดออกเกม
อ้าวถ้าออกนอกวงทำไม
เขาไม่ใช่แขน
อีกตัวหลบหลังต้นไม้ก่อน ไม่น่าเก่งหรอกมันแอบยิง มีไอวอลแล้วนะ มันเอาปืนยิงยายิงสองพวงใส่เลยระวัง
อยากรู้สึก จุดช้าเลย
สวยเข้าไปแล้วเข้าไปบ้างเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อน
มันมันติด
ยิง ยิงมาดิยิงมาดิ
ไม่โดน ปิง
ยิงมันยิงมันเออ ออกไปทางซ้าย หลังรั้วไปเลย
โอ้วันนี้
จุนเราเมื่อกี้จุนติดอะไรจะฆ่าไม่ได้
ไม่รู้เรายิงไม่ได้มันบั๊กอ่ะ
ฝากเกมแก้
ด้วย
เอา เหลือที่เหลือ7 คนแล้ว แต้มบวกแต้มบวก เขาจะวิ่งหนีมาทำไมเนี่ย
อยากมาเก็บศพ
อยากมาเก็บศพอ่ะไม่มี ความลูกรัก
พออยู่ตรงนี้แหละ ยังไงยังไงรอยิงไอ้พวกไอ้วอลเขียวอะ หรือไม่ก็ไปอยู่บนสะพาน อยู่บนสะพานอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
ฉลาด
ไอ้
มองไซตามะ
เร็วมาก
มันอยู่ตรงสะพาน โคโน่ไม่เปิดใช้เรา
มันยังไม่
มันยังไม่มา
เอาเหรอ
อุ้ยจูนมันจะเขาว่ามันมีสองคน
สองพวงใส่มันเลยอ๋อไอ้ที่มันฆ่าป้าดีกว่าตัวนี้ ยิง ซ้ายมือมันก็โดดมาทางซ้ายแน่เลยนั่นไง
โอ้ยเกือบได้ที่หนึ่ง
เลย เร็วมาก
เก่งแล้วเนี่ยเดี๋ยวพูดจาให้มันดีๆหน่อย
มาจุดขึ้น
อะไร
ป๊าป๊าไปเล่นดูก่อนไปเล่น
เออเดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็น
ไปเล่นให้ก่อนลูกค้าอีกหนึ่งคะแนน
ๆเออ
ป๊าป๊า
ไปนอนบอกลาซันต้าได้แล้ว เออ
ป๊าป๊าไปเล่นให้จูนก่อนแป๊บเดียวอีกแค่
ไม่ป้ากลัว
หากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ ไปก่อนละครับ
แล้วครับซันต้า